สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเก็บพุทรากันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนพุทราละ เรามาบ้านแฟนนะ แล้วก็ทีนี้ที่บ้านแฟนเขาปลูกพุทรากันนะคะ แล้วก็เราจะมาเลือกเก็บพุทราในสวนจะมีสองพันเนาะจะมีพวงทองกับ จะมีพวงทองกับสามรส ทีนี้พันธุ์ที่อร่อยก็คือสามรสนะคะ พวงทองเนี่ยพ่อค้าเอ่อเท่าแก่เนี่ยเขาจะมารับไป จริงๆเขาจะเขาจะรับรวมกันทั้งหมดแหละ แต่เราเดี๋ยวจะเลือกที่มันอร่อยเอาไว้กินก่อนนะคะ ก็คือสามรส เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ อันนี้เป็นสวนพุทรานะ ทั้งหมดนี้จะเป็นพุทราหมดเลย แล้วก็แต่ละต้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเลือกเอาเองนะว่าต้นไหนมันคือสามรส ต้นไหนมันคือพวงทองนะ เนี่ยลูกเต็มเลยเห็นไหม
แม่แม่แดง
นี่นะคะ ที่เห็นบนต้นนี่ลูกพุทราทั้งนั้นเลย เราจะเลือกเก็บเอาลูกเหลืองๆนี่แบบนี้แบบนี้
แม่เก็บ เดี๋ยวกับสอยแม่
อ่ะนะคะ ที่หล่นๆอยู่นี่ก็คือสอยลงมานะ
สูงไงถ้าไม่สูงทีแรกๆไม่ต้องสอยเลยมันอยู่
อืม เราจะพาเดินดูเรื่อยๆนะ นี่ แต่อันนี้เป็นพวงทอง แล้วก็ยังไม่เหลืองเลยนะ อันนี้ยังเขียวอยู่ นี่พุทราทั้งนั้นเลย ต้นนี้เป็นพวงทองนะคะ เราก็ดูไม่ค่อยเป็นหรอก เพราะอาศัยเจ้าของสวนเขาบอกนะ อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้ว อันนี้ เก็บได้แต่เป็นพวงทองเราไม่เก็บนะ เราจะไปเลือกเก็บต้นที่เป็น อ่า สามรส ต้นไหนสามรสคะเจ้าของ
เนี่ยตอนนี้
นี่ต้นนี้คือสามรส สามรสเนี่ยสังเกตว่าลูกจะยาวกว่า ถ้าเป็นพวงทองเนี่ยเขาจะ เอ่อ ลูกอวบๆกลมๆเนาะ
อืม
อันนี้คือเหลืองๆเนี่ยคือเก็บได้ละสามรสเฮ้ยอยู่สูง
นี่ฟังตรงนี้ดินะสามเหลือง
เราจะเก็บ
ๆมองไม่เห็นหรออืมเหลืองๆ
ตอนเก็บก็ต้องระวังหนามด้วยนะคะ หนามจะทิ่มอืมโอ้ อันนี้เน่านะ เน่าก็ทิ้งไป ต้องระวังน้ำด้วย นี่ อันนี้เรามีพุทราสามรสกลับไปฝากเพื่อนแล้วนะคะ นี่เราจะพามาดูพุทราที่เราเก็บได้นะคะ อันนี้หนึ่งกระป๋องสี อันนี้อีกหนึ่งกระป๋อง อันนี้อีกหนึ่งกระป๋องนะคะ ที่เราเก็บได้วันนี้คือสามรสล้วนๆเลย มีพุทรากลับไปฝากเพื่อนแล้วนะคะ